ครับสวัสดีครับวันนี้มะเมย์มะเหมียวครอบครัวมาม้านะครับวันนี้ผมก็จะพามาชมบรรยากาศสวยๆนะครับ ผมบอกว่าท้องทุ่งนาสีทองที่บ้านปรีงตำบลบะอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ซึ่งวันนี้เราก็มาเกี่ยวข้าวอีกเช่นเคยครับรอรถเกี่ยวข้าวอยู่ด้านหลังเนาะ แล้วเกี่ยวข้าวกำลังเกี่ยวอยู่ด้านหลังนะครับแต่ผมก็มาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆให้ดูให้ชมเพราะว่าการที่จะเห็นภาพแบบนี้นะครับภาพแบบ ข้าวเหลืองสีทองอร่ามที่บ้านปรีงตำบลบะอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์อย่างนี้ มันจะมี ปีละครั้งนะปีละหนึ่งหนปีละครั้งนะถึงจะได้เห็นข้าว ข้าวออกรวงสีทองสวยครับ อ่าตอนนี้ก็ช่วงยามเย็นๆแล้ว เราจะพาไปรับชมบรรยากาศดีๆนะครับ ก่อนที่จะหมดฤดูเก็บเกี่ยวไปก็ จะไม่มีโอกาสได้เห็นอ่าข้าวออกรวงสวยๆสีทองแบบนี้นะครับแล้วก็อ่าผมก็เลยอยากจะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆนี้เอาไว้ อ่าเผื่อใครอยากจะมา อ่ารับชมบรรยากาศดีๆของท้องทุ่งนาของบ้านไร่บ้านนานะครับ อันนี้ก็ที่สุรินทร์ฮะที่อำเภอท่าตูมบ้านปรีง นะครับผมโอเคไปรับชมบรรยากาศ สวยๆของท้องทุ่งนากับข้าวออกรวงที่สุกพร้อมเกี่ยวกันเลยครับผมอ่ะไปกันเลย นี่คือบรรยากาศของท้องทุ่งนายามเย็นๆนะครับทุ่งนาสีทอง เหลืองอลามนะครับบรรยากาศ นี่ตอนนี้ข้าวก็สุกพร้อมเกี่ยวแล้วนะครับ พร้อมเกี่ยวเต็มที่เลยตอนนี้ บรรยากาศดีมากๆนะครับ บรรยากาศที่ตอนนี้อยู่ที่ บ้านปรีงตำบลบะอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับนี่ ถึงฤดูเก็บเกี่ยวบรรยากาศดีมากครับยามเย็นๆเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศข้าว เหลืองสีทองอลามนะครับ ทั่วท้องทุ่งนาตอนนี้ตอนนี้ก็กำลังเก็บเกี่ยวอยู่นะครับตอนนี้รถก็กำลังเกี่ยวข้าวอยู่ นี่ครับ พระอาทิตย์กำลังใกล้จะลับขอบฟ้าครับพระอาทิตย์สีทองเหลืองอลามครับตอนนี้ บรรยากาศดีมากๆ อาจจะได้ยินเสียงรถเกี่ยวนะครับรถเกี่ยวข้าวกำลังเกี่ยวข้าวของเราอยู่ตอนนี้ นี่ครับให้ดูยอดข้าวนะครับยอดข้าว ข้าวหอมมะลิสุรินทร์นะครับนี่ บรรยากาศยามเย็นที่สวย ข้าวออกรวงพร้อมเกี่ยวแล้วตอนนี้ บรรยากาศ ใกล้จะห้าโมงเย็นตอนนี้ บรรยากาศดีมากๆนะครับ ข้าวเหลืองสวย นี่เป็นข้าวนาปีนะครับจะได้เห็นปีละครั้งนะครับที่นี่ถึงจะได้เห็นนะครับ พระอาทิตย์ก็ใกล้ ตกแล้วนะครับ ให้ดูโดยทั่วๆนะครับโดย นะความสวยงาม มีข้าวนะครับข้าวในนาที่ออกรวงพร้อมเกี่ยวกันแล้วนะครับ ของเรากำลังเกี่ยวอยู่แต่นี่ก็เป็นนาข้างๆกันครับข้างๆกันก็เลย ที่เขายังไม่เกี่ยวนะครับก็ถ่ายเก็บไว้บรรยากาศสวยๆแบบนี้ หาชมได้ปีละหนที่บ้านปรีงนะครับ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆนี้ไว้นะครับ หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะครับที่ได้เห็นข้าวออกรวงสีทองนะครับ โอ้ ถ้าเป็นแบบภาษาอีสานบ้านเฮากะ ทางใดอัน อ่าเขาได้เกี่ยวเขาแล้วก็เบิ่งได้ครับเด้อ เลยได้เกี่ยวเขาอ่ะ อันนี้เกี่ยวกำลังเกี่ยวอยู่ครับนี่ รถบรรทุกกลับมาขนเขาแล้วกำลังที่ไป เอาไปตากครับ อันนี้ใกล้เกี่ยวใกล้เสร็จแล้วเรือให้หนึ่ง เรือให้หนึ่งน้าหนึ่งครับเนี่ย บรรยากาศดีๆครับ กำลังเกี่ยวกำลังเกี่ยวอยู่ครับ พายางเบิ่งเขาครับเบิ่งเขา เบิ่งเขาในนาในทุ่งนาครับ เหลืองสีทองอลามครับ บรรยากาศดีๆแบบนี้ หาเบื้องยากครับ แสงท้องฟ้าสีทองกำลังจะ รับขอบฟ้า โอเคครับ คลิปภาพบรรยากาศสวยๆของท้องทุ่งนาสีทองก็มีประมาณนี้ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเจอกันใหม่คลิปหน้านี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบาย